ครับก็สวัสดีครับผม Sompong Travel นะครับ ก็ตามที่ FC คอหวยกันมานะครับผม ก็วันนี้ก็มีให้มา3อาจารย์นะครับผมซึ่งก็มีอาจารย์มาจากทางเจ้าพ่อพญาแลนะครับฝากมานะครับ1เป็นตัวเลข2ตัวบน3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างนะครับผม นะครับส่วนนั้นก็จะเป็นหวยไต้หวันนะครับแล้วก็เป็นหวยเมืองนนท์นะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไล่กันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับหวยนะครับเจ้าพ่อพญาแล FC นะครับผมเห็นแล้วเนี่ย นี่คือหวยเจ้าพ่อพญาแลนะครับผม เดี๋ยว Sompong Travel ก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับวันนี้ก็เอาพื้นแดงเป็น สีนะครับจะได้แบบตัวแดงแป๊ดๆนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับหวยเจ้าพ่อพญาแลนะครับ นี่นะครับซึ่งฝากเข้าส่งเข้ามาประกวดนะครับผมก็ FC ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผมอันนี้คือมาจากทางชัยภูมินะครับผมเป็นอาจารย์ดังนะครับผมซึ่งท่านก็ถูกบ่อยนะครับอันนี้ก็เลยฝากมานะครับดูคลิปสมพงษ์แล้วก็ ฝากมาให้ ทาง FC ของ Sompong Travel ได้เอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับหวยทาง ชัยภูมินะครับคือเจ้าพ่อพญาแลนะครับผมนี่นะครับผม ตัวแรกนะครับบนนะครับผม นี่นะครับเป็นนะครับบนนะครับ590นะครับนี่คือหวยฝั่งทาง ชัยภูมินะครับผมนี่ครับเป็นอาจารย์ให้มานะครับผมฝากนะครับผม นี่นะครับผมลองเอาไปพิจารณาดูครับผม590เป็นเลขบนนะครับ ใครจะไปตัดยังไงก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมต้นด้วย590นะครับ9059นะครับผม5005นะครับผมนี่คือเลขบนนะครับลองเอาไปตัดลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผม59ก็ได้50ก็ได้90ก็ได้นะครับผมแล้วก็90 50นะครับผมเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเลขล่างนะครับก็คืออาจารย์ให้มาเป็น41นะครับผมหวยเจ้าพ่อพญาแล41นะครับเป็นเลขล่างนะครับผม เป็นเลขล่างนะครับผม นี่นะครับผม งวดวันที่นะครับ1กรกฎาคม2564นะครับซึ่งก็จะออกวันพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้วันที่30นะครับ Sompong Travel ทำนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น FC จากฝั่งทางไต้หวันนะครับผมที่ขอกันมาว่า หวยไต้หวันนะให้อะไรมานะครับ ไต้หวันก็ให้มาแล้วครับผมเป็นหวยไต้หวันนะครับถัดลงมาก็จะเป็นหวยไต้หวันนะครับ นี่คือหวยไต้หวันนะครับผม นะครับก็ลองไปพิจารณาดูครับผมหวยไต้หวันครับซึ่งก็ค่อนข้างจะถูกบ่อยนะครับหวยไต้หวันนะครับก็ฝากมาให้ Sompong Travel ลงชิปให้นะครับผมนะครับก็ตัวแรกก็จะเป็นนะครับเป็นเลขบนนะครับ นี่ครับเลขบนนะครับ389นะครับผม เน้นนะครับ อยู่ในวงกลมเน้นนะครับ389ใครจะไปซื้อ938 839ตัดไปตัดมาก็แล้วแต่นะครับผม ส่วน ตัวนี้ก็คือ8338กลับด้วยนะครับเดี๋ยวกลับด้วยนะครับ8338นะครับแล้วก็ตัวกันก็คือ74นะครับผมนะครับกลับด้วยเป็นเลขบนนะครับผม ใครจะลงล่างก็แล้วแต่นะครับตัดกันไว้ก็ยังดีก็ดีนะครับผม นี่นะครับส่วนเลขล่างนะครับ เลขล่างของ หวยไต้หวันนะครับอันนี้คือบนหวยเจ้าพ่อพญาแลนะครับเมื่อวันที่1กรกฎาคม2564นะครับ บนนะครับ590ล่าง41 14ก็ กันด้วยนะครับผมนะครับกลับด้วยนะครับส่วนใครจะไปจับเอาอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับจะไปเอาบนบวกล่างก็แล้วแต่แต่ว่าคืออาจารย์ให้มาอย่างนี้นะครับผม590 4 41นะครับส่วนไต้หวันก็หวยไต้หวันก็เป็น389นะครับ อาจจะซื้อ938 839ก็แล้วแต่นะครับผมนะครับ38 83 74นะครับ นี่คือหวยไต้หวันนะครับเป็นเลขบนนะครับผม ส่วนเลขล่างนะครับหวยไต้หวันนะครับให้มานะครับล่างนะครับให้มา3ตัว73 37เอาแมงวันตอมแล้วเอาแล้วมางานนี้สงสัยจะถูกครับ73 37แมงวันมาแล้วครับผม93 39ครับ นี่นะครับนี่ตัวนี้แมงวันจับตัวนี้ครับผมให้แล้วครับผม38 83นะครับผม3993นะครับ2552นะครับผมนี่นะครับหวยไต้หวันนะครับให้มานะครับ นี่นะครับผม ก็ตัวต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นหวยจากเมืองนนท์นะครับผม เราจะไม่คุย กันเป็นบางเมืองนนท์นะครับเพราะว่ามันไม่ดีครับผมก็เป็นหวยจากเมืองนนท์ก็แล้วกันนะครับผมนะครับเป็นว่า FC รู้กันนะครับผมเป็นหวยเมืองนนท์นะครับผม นะครับ ก็เป็นหวยเมืองนนท์นะครับผม หวยจากเมืองนนท์นะครับฝากมาครับนะครับผม นี่นะครับผมตัวแรกก็เลยนะครับผมตัวแรกก็เลยนะครับผม บน8 7 8นะครับผม นี่คือตัวเน้นนะครับ878นะครับผม578นะครับผม678นะครับผม ในวงกลมนี่คือตัวเน้นนะครับผม3ตัวบนนะครับผม878เน้นนะครับ578ลอง678ลองนะครับผมใครจะไปตัดอะไรยังไงก็พิจารณาดูเอากันแล้วกันนะครับผมนะครับสำหรับหวยเมืองนนท์นะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับส่วน2ตัวล่างนะครับ หวยเมืองนนท์ให้อะไรครับ นี่นะครับผมล่างนะครับให้มา4หางนะครับ40 04 80 08นะครับ84 48 44นะครับผมอ้าวแมงวันมาอีกแล้วครับ44ครับ น่าจะ44แมงวันให้โชคนะครับผมมาแรงวันให้โชคนะครับจับ44นะครับผม นี่ครับมา44เมื่อกี้จับตรง83กับ93นะครับบินมาจับแบบโอ้โหถ้าทางจะให้โชคนะครับผมจับตรงๆครับ44นะครับผมวันนี้ครับแดงแป๊ดนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับหวย3อาจารย์ที่ให้มานะครับผมสมพงษ์ก็ขอ ให้ FC ถูกกันนะครับงวดวันที่1กรกฎาคม2564นะครับผมตามนี้นะครับผมไล่กันใหม่นะครับผมหวยเจ้าพ่อพญาแล590เลขล่าง41นะครับผมส่วนหวยไต้หวันนะครับเน้น389นะครับ398 839ตัดเอานะครับผมแล้วก็83นะครับนี่นะครับตัวที่ ในสี่เหลี่ยมนะครับเน้นๆไว้ก็คือตัวนี้นะครับ8393นะครับนอกนั้นกันนะครับผม นะครับส่วนหวยเมืองนนท์นะครับผม878นะครับผม578 678ล่าง40นะครับ80 84 48 44นะครับผม นี่นะครับในวงกลมก็คือตัวนี้นะครับผม โอเคครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับให้ Sompong Travel เพิ่มกำลังใจนะครับในการทำหวยนะครับงวดวันที่1กรกฎาคม2564นะครับผม นี่ครับตามนี้เลยครับผม โอเคครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ